It's the new Premier League season. You gotta be ready. This is new faces, latest drip.
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับเทพมายสายเต็ง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2024-2025 คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่ 14 ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งขันกันวันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม 2567 เวลาตี 3:30 ครับ ทางด้านเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ลงแข่งขันมาแล้วทั้งหมด 13 นัดครับ มี 25 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางในตอนนี้ เกมนี้มิเกล อาร์เตต้าได้ตัวหลักพร้อมลงสนามกันทั่วหน้าครับ คิดว่าจะมาแผนเดิมคือแผน 4-3-3 คาดการ 11 ตัวจริงในเกมนี้ครับ ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดลายามือหนึ่งของทีมครับ แผงหลังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ เริ่มที่ทางด้านแบ็กซ้ายยังคงเป็นคาลาฟิโอรีด้านแบ็กขวาเป็นยูเรียนทิมเบอร์ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนั้นครับเป็นกาเบรียลมากาเยสครับยืนคู่กับวิลเลียมซาลิบาคู่หูของเขา ด้านกองกลาง 3 คนครับ จับจอร์จินโญ่ครับยืนตำแหน่งโฮลดิ้ง แล้วเพลย์เมเกอร์ 2 คนครับเป็นทางด้านดีแคนไลท์จะประสานงานเกมตรงกลางร่วมกับกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดนการ์ด ส่วนแนวรุก 3 คนครับ เรามาเริ่มกันที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นเรียโดทอสซาครับน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ฝั่งขวาไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงครับเป็นคนเดิมอย่างบูกโยซาก้าและส่วนหน้ากองตัวเป้าครับเป็นคายฮาวเวตครับลงล่าตะข่ายเช่นเคย ส่วนผู้มาเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลงแข่งขันมา 13 นัดตอนนี้มี 19 คะแนนอยู่อันดับที่ 9 ของตารางในตอนนี้ ทางด้านอโมริมครับเสีย 2 ตัวหลักที่ติดทดแบนอย่างลิซันโดมาร์ติเนสครับกับทางด้านคอบบี้ไมนูครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆพร้อมลงสนามครับเกมนี้จะมาในแผน 3-4-2-1 เริ่มที่ผู้รักษาประตูครับเป็นอังเดโอนาน่าเช่นเคย เซนเตอร์แบ็ก3คนครับเริ่มจากซ้ายไปขวาเป็นทางด้านลุคชอครับที่คาดว่าจะออกมาเป็นตัวจริงครับเกมแรกหลังบาดเจ็บมานาน ตรงกลางเป็นมาทิสเดริกครับและอีกคนเป็นมัสลาอุยครับ คู่กองกลางน่าจะใช้ทางด้านคาซิมิโร่ครับยืนคุมเกมร่วมกับอูกาเต้วิงแบ็กสองข้างครับเริ่มที่วิงแบ็กซ้ายเป็นเดียโก้ดาโลส่วนวิงแบ็กขวาครับเป็นอามัดเดียโลครับที่ทำผลงานได้ดีมากๆส่วนแนวรุกเป็นทางด้านกัปตันทีมครับบูโน่ เฟอร์นันเดสกับทางด้านมาคัสแรดฟอร์ด ส่วนกองหน้าตัวเป้าคิดว่าจะส่งลามุสฮอยลุนครับที่ได้พักจากเกมนัดที่แล้ว มาต่อกันที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างครับ เจ้าบ้านปืนใหญ่ครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับเริ่มที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับบุกไปพ่ายให้กับอินเตอร์มิลานไป0-1 จากนั้นกลับมาเล่นในลีกครับบุกไปเสมอกับทางด้านเชลซีมา 1-1 ครับกลับมาเล่นในบ้านโชว์ฟอร์มเก่งอัดนอตติงแฮมฟอเรสต์มา3-0 กลับไปเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับบุกไปถล่มสปอร์ติ้งลิสบอนมา5-1 และนัดล่าสุดในลีกครับบุกไปถล่มเวสต์แฮมมาได้5-2 2เกมหลังยิงรวมกันไป10 ลูกครับ ส่วนผู้มาเยือนปีศาจแดงครับ 5 เกมหลังสุดดีมากๆครับชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดไม่แพ้ใคร เริ่มที่ศึกยูโรป้าลีกครับเปิดบ้านชนะ PAOK มา 2-0 กลับมาเล่นในบอลลีกครับเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไปแบบสบายครับ 3-0 จากนั้นบุกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ครับทำได้แค่เสมอ 1-1 มาเล่นยูโรปาลีกอีก 1 เกมครับเปิดบ้านชนะโบโดกิมมา 3-2 ส่วนเกมนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มทางด้านเอเวอร์ตันมา 4-0 มองความพร้อมของเกมนี้กันบ้างครับทั้ง2ทีมอยู่ในช่วงที่ทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับส่วนทางด้านความพร้อมของตัวผู้เล่นดูเหมือนทางด้านเจ้าบ้านอาร์เซนอลจะ full team มากกว่าทีมเยือนครับแมนยูจะขาดกองหลังพันดุอย่างมาร์ติเนสกับทางด้านดาวกองกลางดาวรุ่งอย่างคอบบี้ไมนูที่สะสมใบเหลืองครบจากเกมนัดที่ผ่านมาเกมนี้เป็นบททดสอบของกุนซือหน้าใหม่อย่างอโมริมครับว่าจะพาทีมฝ่าทีมใหญ่ผ่านไปได้หรือเปล่า แต่เกมนี้เจอของแข็งอย่างอาร์เซนอลครับที่ยังคงต้องการ3แต้มในการลุ้นแชมป์ และจะพลาดไม่ได้อีกแล้วครับเพราะจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลมีคะแนนนำอยู่9แต้ม เทพไม้สายเต็งมองว่ารูปเกมคงออกมาเปิดแลกกันอย่างแน่นอนทำให้พื้นที่สุดท้ายเปิดโล่งและด้วยแนวรุกของทั้งสองทีมที่มีความจัดจ้านทั้งนั้นเลยขอให้เกมนี้สกอร์รวมสูงเกิน3ลูกขึ้นไปครับจัดไปพี่ชายไนเจล ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการติดต่องานครับสามารถติดต่อได้ที่ LINE ID ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ